เจ้าหญิง
พี่หมีคือดูแลเกินเบอร์ตลอดอยู่แล้วคือหมายถึงว่าคือเต็มที่เป็นคนแบบดูแลหมดอะไรเงี้ยค่ะในบางเรื่องเราก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้ทำได้เรื่องนี้ทำเองแต่อะไรที่แบบทำให้เราสบายทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องอะไรเงี้ยเขาจะช่วยหมดจะไม่อยากให้เราแบบต้องกังวลไม่อยากให้อะไรทุกอย่างแต่บอกว่าไม่เป็นไรพี่หมี
มีซักผ้าและตากผ้าให้เราด้วย
ซักผ้าและตากผ้านี่ก็จะทำให้หมดทุกอย่างคือเขาไม่ถือคือหมายถึงว่าบางคนอาจจะถือเรื่องของการแบบเนาะตากผ้าหยิบนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกเขาไม่เป็นไรเขาโอเคเขาไม่ถือแม่แหมทันทีพอเห็นปุ๊บก็คือหยิบกล้องขึ้นมาทันทีทันใดเดี๋ยวนั้นเลย
นี้แค่เปิดตัวมาคือแซ่บแล้วทุกคน
Hang Out ค่ะเปลือกรักปมลวงก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนกัน5คนเนี่ยค่ะแล้วก็แบบมีเรื่องราวความรักที่แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยค่ะมีปัญหาความรักมีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไปสนุกมากสนุกตรงที่เราได้ทำงานกับพี่ๆมืออาชีพมากฝีมือจริตตรงกันแล้วก็เรื่องราวอะไรเงี้ยมันก็คือเรื่องราวในชีวิตจริงนี่แหละแล้วมันก็ดำเนินไปมีเรื่องตื่นเต้นตลอดอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่น่าติดตาม
อืม
จ้ะเจ็บขวานิดนึงใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ไม่ข้างหลังอยู่ตรงนี้
โอเค
โอเค
ได้นะได้นะได้อะไร
ตรงนี้เนาะโอเคได้ค่ะ
ให้ใครบังไว้ไว้ก่อน
บังไว้ก่อน บังได้ไหมโอเค
อ่ะเป็นไง
ค่ะ
แบบว่ามาได้ร่วมกับพี่ออฟอย่างเต็มตัว
ค่ะ ได้ร่วมงานกับพี่ออฟแบบเต็มตัวก็สนุกมากค่ะพี่ออฟคือสุดยอดจริงๆแล้วก็ แกจะบอกความต้องการบอกตัวละครบอกอะไรเงี้ยคือ brief เป็นเสร็จสรรพพอรู้ว่านักแสดงทุกคนรู้ว่า character ตัวเองจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็คือปล่อยถ้าใช่คือปล่อยเราก็เลยรู้สึกว่าเราสบายใจเราอุ่นใจแล้วเรามีความสุขที่เราได้มาทำงานด้วยกันค่ะ
อืม ปะทะกับสี่สาว
ปะทะกับสี่สาวด้วยความที่พอเป็นเพื่อนกันมันก็จะมีรูปแบบในการคุยในการเมาส์ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการช่วยกันซึ่งแต่ละคนก็ character ก็จะไม่เหมือนกันคือมันก็จะมีความสนุกความลับมีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละคนก็ใส่เต็มหมดไม่มีใครยั้งค่ะ
เรียกว่าไม่มีใครยอมใคร
ไม่มีใครยอมใครทุกคนก็เต็มที่ใน character ของตัวเองกันค่ะ
อืมอ่ะ17พฤศจิกา
17 พฤศจิกายนนี้ค่ะบอกช่องได้หรือเปล่าโอเค17 พฤศจิกายนนี้นะคะที่ Monomax ค่ะที่เดียวเท่านั้นอยากให้ได้ดูกันเพราะว่า2ตอนแรกนะคะก็เริ่มก็มันแล้วค่ะ
อืมอ่ะถามถึงชีวิตหลังแต่งค่ะหลายคนบอกว่าอ้าวกลายเป็นว่า คุณสามีล้วน
ค่ะ สนุกสนานค่ะชีวิตเหมือนเล่นเกมทุกวันจริงๆคือเหมือนเวลาเรามาทำงานมันก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าไงดีเหมือนเราเล่นเรื่องเนี้ย Hang Out มันก็คือชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีอะไรที่เราต้องเจอต้องแก้ปัญหาต้องดีลกับมันตลอดอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกยังไงและแก้ปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับพี่หมีก็เช่นกันก็แต่อยู่บนพื้นฐานที่เราก็อยากให้มันอยู่บนความเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
ๆเออ
ก็โอเค
จริงๆพอแบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดอย่างเงี้ยมีปัญหาไหม
ไม่ค่ะคือหมายถึงว่ามันก็มีด้วยเรื่องจุกจิกจุกจิกเรื่องของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตปกติแหละแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะคุยกันซะมากกว่ามีง้องแง้งอะไรกันเป็นปกติค่ะ
อย่างภาพที่ออกมาคือพี่หมีดูแลเราเป็นพ่อบ้านแทน
พี่หมีคือดูแลเกินเบอร์ตลอดอยู่แล้วคือหมายถึงว่าคือเต็มที่เป็นคนแบบดูแลหมดอะไรเงี้ยค่ะในบางเรื่องเราก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้ทำได้เรื่องนี้ทำเองเรื่องนี้แบบช่วยคือเขาก็จะคิดว่าเขาจะดูแลเราจะอะไรที่แบบทำให้เราสบายทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องอะไรเงี้ยเขาจะช่วยหมดจะไม่อยากให้เราแบบต้องกังวลไม่อยากให้อะไรทุกอย่างแต่บอกว่าไม่เป็นไรพี่หมีคือเราก็ อันไหนที่เราทำได้เราพยายามทำหรืออะไรที่เราตัดสินใจเองก่อนได้ทำได้จะทำก่อนยังไม่ต้องให้ถึงมือพี่หมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่า มันก็จะช่วยกันเขาก็เป็นอีกหนึ่งแบบที่ เป็นห่วงมากอะไรเงี้ยค่ะ
เขาดูแลอะไรแพนบ้างที่แบบแพนตกใจว่าหึ
จริงๆต้องบอกว่าทุกอย่างทุกอย่างแล้วก็ดูแลแบบ over protect อะคือหมายถึงว่าคือจะห่วงเกิน จะห่วงมีความห่วงอะไรเงี้ยกับเราในทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยตายละคือหนึ่งอย่างคือดีใจขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่าเราอุ่นใจคือเวลาที่อยู่เรารู้สึกปลอดภัยเรารู้สึกแบบ เราอยู่เขาเราโอเคมากๆอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าในบางเรื่องที่แบบพอห่วงมากเราจะต้องบอกว่าไม่เป็นไรอันนี้โอเคอันนี้ทำได้อันนี้ไหวคนนี้โอเคไม่มีอะไรอะไรเงี้ยคือเขาจะห่วงความรู้สึกห่วงตัวเราห่วงเวลาที่ไปเจอไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างเรียกว่าเป็นความห่วงดีกว่าเราก็ต้องบอกว่าโอเคเราผ่อนกันเราอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าชีวิตเหมือนเจ้าหญิง
<laughs> เขาก็จะบอกว่าเขาก็จะดูคือดูแลแบบเต็มที่อย่างนั้นดีกว่าเราก็เลยบอกว่าโอเคเราแต่เราก็จะเป็นคู่ที่เหมือนแบบเราก็จะสตรองกันนิดนึงคือหมายถึงว่ากิจกรรมที่เราทำ activity ที่เราทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ใช่แบบ ไม่ได้เป็นคนแบบอ้ายงั้นจะไม่งองแงงกันคือส่วนใหญ่เราจะไม่เป็นคู่ที่แบบงองแงงงองแงงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าโอเค ชัดเจนพูดคุยหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็พยายามปรับเข้าหากันมากกว่า
เห็นล่าสุดมีซักผ้าแล้วตากผ้าให้เราด้วย
ซักผ้าและตากผ้านี่ก็จะทำให้หมดทุกอย่างเลยบอกว่าไม่เป็นไรบางอันก็คือทำได้คือเขาไม่ถือคือหมายถึงว่าบางคนอาจจะถือเรื่องของการแบบนอกตากผ้าหยิบนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกเขาไม่เป็นไรเขาโอเคเขาไม่ถือเราเลยบอกอ๋อโอเคโอเคแต่เราก็จะมีความเกรงใจว่าเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวอันนี้เราทำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอย่างนั้นแม่แหมทันทีพอเห็นปุ๊บก็คือหยิบกล้องขึ้นมาทันทีทันใดเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อะไรคนบอกว่าพี่หมีเป็นแบบสามีดีเด่นสามีตัวอย่าง
มีคนคือเขาก็อย่างที่บอกอะไรที่เขาทำได้เขาช่วยเขาทำให้เขาห่วงเขาก็จะทำให้อะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างทุกคนก็จะมีหลายมุมอะเราเองเราก็มีแบบมีหลากหลายมุมมีมุมแบบเกรี้ยวกราดมุมงอแงมุมอะไรอย่างเงี้ยหรือมุม ก็จะมีพออยู่ด้วยกันมันก็เรียกว่าต้องปรับเข้าหากันตลอดมากกว่า
จริงๆรู้สึกไงที่หลายคนบอกว่าอยากให้แบบว่ามีสามีอย่างพี่หมี
มีหลายมุมจริงๆแพนว่าทุกคนอ่ะมีหลายมุมแม้กระทั่งตัวแพนเองก็ตามอะไรเงี้ยค่ะไม่คือใน part ที่ดีที่หมายถึงว่าอย่างที่เมื่อกี้สัมภาษณ์กันคือมันมีอะไรที่เราต้อง balance กันตลอดเวลาเนาะใช้ชีวิตให้มัน balance ดีกว่าคนเราไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบกันหมดอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่า ในมุมที่เราโอเคกันให้อยู่ให้มีความสุข
รู้สึกไงที่หลายคนอิจฉาเรา
คือ จะบอกว่าไงดีขอบคุณค่ะ <laughs> แต่ว่าคือเราก็พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะแล้วก็มันมีอะไรให้เราได้เจอในทุกวันนะคะแต่ว่าสำคัญที่สุดคือหนึ่งคือเขาเป็นกำลังใจให้แล้วก็เรื่องอะไรที่เห็นต่างไม่เห็นด้วยหรืออะไรเขาก็พยายามจะปรับและพยายามที่จะเข้าใจเราอะไรเงี้ยในทุกๆเรื่องแล้วก็ดูแลแต่เรื่องดูแลนี่คือดูแลจริงๆแบบห่วงทุกอย่างอะไรที่เขาทำให้ได้ดูแลได้เนี่ยเขาจะทำจนแบบเราต้องบอกว่าไม่เป็นไรนี่โอเคอะไรเงี้ยอย่างที่บอกก็เลยมันก็เป็นอะไรที่ดีค่ะเป็นความรู้สึกที่ดีค่ะ
คือเรียกว่าเขาแทบจะไม่ให้แพนทำอะไรเลย
คืออันไหนที่เขาทำได้อะเขาก็จะบอกเขาทำให้อะไรอย่างเงี้ยจนหลังๆเนี่ยเขาก็พอเราลุกขึ้นมาทำอะไรเองเยอะขึ้นเลยเขาจะรู้สึกว่าเราทำงานของเราเหนื่อยแล้วเยอะแล้วอะไรเงี้ยอะไรที่เขา support ได้เขาช่วยได้เขาดูแลได้เขาก็จะทำให้แต่ว่าพอหลังๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราในพอณในวันนี้ เราต้องลุกขึ้นมาดูแลเขาด้วยไงคือนึกถึงเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดถามไถ่หน่อยเนาะไม่ใช่ให้เขาทำให้เราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็กลัวว่าเราจะพลาดตรงไหนไปบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยบอกโอเคทุกวันนี้ก็ต้องลุกขึ้นมาทำเองติดต่อประสานทำนู่นนี่นั่นพอเขาก็จะรู้สึกเขาก็จะอึ้งเขาก็จะบอกว่าอ๋ออันนี้แพนทำเองแล้วเหรออะไรเงี้ยแพนทำได้ใช่ไหมหรือให้แพนไปไหนคนเดียวแพนโอเคใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรในบางมุมที่เราบอกว่าเราจะพยายามลุกขึ้นมาทำอะไรเองได้
จริงๆแพนกลัวเขางอนไหมเพราะเขาอยากทำให้เราไง
ก็มีแต่ก็ต้องคุยกันค่ะ มีแต่ว่าต้องคุยกันต้องบอกกันว่าแบบอันไหนที่จุดตรงไหนที่มันพอดีอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้แบบไม่อึดอัดกันทั้งคู่
เรียกว่า happy ตรงนี้
balance ค่ะ balance ใช้ชีวิตให้ balance พยายามค่ะ
อ่ะแล้วเรื่องของทำบุญค่ะเดินอ่ะเก้าวัดเลย
ค่ะ ทำบุญค่ะเก้าวัดรัวๆเลยค่ะจริงๆช่วงนี้เป็นหน้ากฐินก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ร่วมแบบว่าร่วมบุญกันมาพอเราลงใน IG อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีหลายๆคนที่แบบ สมทบทุนกันเข้ามาเราก็จะไปจัดสรรในแต่ละที่ที่เรามีโอกาสได้ไปทำบุญอะไรเงี้ยค่ะทุกที่ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะเป็นช่วงเดือนกฐินเนาะก็ขอเป็นสะพานบุญในการที่จะช่วยกันได้มีโอกาสทำบุญในหลายๆที่ค่ะในช่วงเดือนนี้ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ